ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนะสำหรับนะครับผู้ที่เปิดเข้ามาฟังทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็นะครับ เอ่อวันนี้นะ ก็อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะคลิปที่สองเนี่ยสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปเล่นดนตรีแล้วกันนะครับ อยากจะลองเล่นกีตาร์ครับวันนี้พ่อเขากีตาร์มาวางที่ห้องนะครับ ก็เลย หยิบกีตาร์ออกมาเล่นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่แบบ เล่นกีตาร์ไม่เป็นเลยครับ แบบยังไงอะ คือแบบ ไม่เคยนะครับไม่ค่อยคือเล่นกีตาร์งูงูปลาปลานะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจกับมันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าทำไมถึงอยากเล่นทำไมถึงเอาตัวเองมาประจานนะครับ ก็อย่าเรียกว่าคำว่าประจานเลยนะครับ เรียกว่าคนมีความพยายามดีกว่านะครับ ก็ จะหยิบเพลงเพลงหนึ่งนะครับ ที่มีความหมายดีๆนะครับ ช่วงนี้แบบกำลังโซแซดนิดนึงนะครับ ก็เลยแบบว่านะครับ หยิบมาเล่นนะครับ เป็นเพลง นะครับ ปกติเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ใครๆนะครับ ถ้าเป็นเพื่อนๆนะฮะได้มาดูเนี่ยก็จะรู้นะว่าไอ้ตัวเราเนี่ยนะครับไม่เคยเล่นกีตาร์ให้ใครเห็นนะเพราะว่าเราเล่นไม่เป็นจริงนะครับ จับคอร์ดนี้มั่วๆนะฮะจับได้สองสามคอร์ดเนี่ยนะครับ แต่ว่าเอ่ออยากจะนะครับให้ได้ฟังกันนะครับ กับเพลงของคนที่เล่นไม่เป็นนี่นะครับอ่า คือ นะครับได้กีตาร์มาแล้วได้หนังสือเพลงมาแล้วนะครับกีตาร์ก็กีตาร์พ่อนะครับหนังสือเพลงก็หนังสือเพลงพ่อนะครับ ไม่ได้มีความลงทุนอะไรโน้ตบุ๊กนี่ก็โน้ตบุ๊กไม่ใช่ของตัวเองนะครับ ไปเอาของคนอื่นมานะครับอัดจากกล้องโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ถือโอกาสนะครับ เป็นเรื่องงามยามดีนะครับ สังเกตว่าจะฟังเสียงดีๆจะมีเสียงรถวิ่งผ่านเยอะแยะนะครับช่วงนี้ นะครับ เปิดเป็นคนเปิดเผยนะครับ เปิดหน้าตรงหน้าตานะครับ ในระหว่างฟังเพลงนะครับ อาจจะมีเสียงหมาหอนนะครับ ซึ่งก็เนี่ยหมาตัวหลักนะครับ แล้วก็จะมีหมาข้างนอกด้วยนะครับ ก็ฟังผัดๆกันไปแล้วกันนะครับ โอเคนะครับล่วงเลยมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะจะไม่ได้ฟังกันนะครับ หลายๆคนคง อยากฟังนะครับ และหลายๆคนคงไม่อยากฟังครับ เพราะว่า <laughs> แต่คุณพลาดแล้วครับ เพราะคุณเผลอเปิดมาแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คุณต้องฟังครับ แล้วเราใครนะครับที่ทนไม่ไหวนะครับ มีวิธีแนะนำนะครับสำหรับฟังเพลงผมแล้วนะฮะและอาเจียนนะครับคลื่นไส้นะครับ สามารถที่จะวิ่งตรงดิ่งไปที่ห้องน้ำของคุณได้นะครับ เพื่อที่จะสำรอกออกมานะครับอ่ะนะครับสำหรับใครที่พร้อมจะสำรอกแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวฟังเลยนะครับ เพลงนี้นะครับชื่อเพลงผู้ป่วยความจำเสื่อมนะครับ ของไมค์นะครับ ความหมายดีนะครับ เคยเล่นครั้งแรกนะครับ เพลงนี้นะครับขออนุญาตดูเนื้อเพลงด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่า แล้วก็จริงๆนะไม่เคยเคยฟังสองทีเองนะครับ แต่เขาว่าดีนะมันเปรียบเทียบความรักได้ดูดีทีเดียวนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ จับคอร์ดก็ไม่ค่อยเป็นนะจับมั่วๆนะครับ ก็ดนตรีเพี้ยนๆนะครับ ใครเล่นดนตรีเป็นใครฟังดนตรีเป็นนะครับ อย่าไปฟังนะครับ ปิดปิดคอมปิดโน้ตบุ๊กไปเลยนะครับ <laughs> ก็ไม่ต้องฟังนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มไปแล้วนะครับ โอเคนะฮะ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ ผู้ป่วยความจำเสื่อมจากไมค์ครับ ฉันความจำเสื่อม ไม่เคยจำว่าเธอเคยได้ทำร้ายกัน ไม่เคยจำว่าเธอนั้นเคยทำให้ช้ำสักเท่าไร หมดน้ำตาไปแค่ไหน ทำให้ฉันให้เธอไม่ไปจากฉันได้ ฉันยอม ฉันความจำสั้น ไม่เคยจำถ้อยคำที่เธอเคยตัดพ้อยังไง ไม่เคยจำเธอนั้นทำให้เธอร้องจะเป็นจะตายฉันจำไม่ได้ แต่จะทนงงมมากมายก็เพราะฉัน รักเธอเพียงคนเดียวอาจจะดูไม่ดีนะ ที่ตัวฉันเป็นอย่างนี้ อาจจะดูไม่เข้าที่ที่ยอมให้เธอทำลายหากเธอลองมาเป็นฉัน นี่ก็คือหนึ่งเหตุผลที่ง่ายได้คือรักเธอเกินกว่าใจของตัวเอง ฉันความจำเสื่อม ไม่เคยจำเรื่องราวที่เธอนั้นไม่เข้าใจ ไม่เคยจำว่าเราสองคนนั้นต้องแยกกันไป เข้ากัน ไม่ได้ มีแต่ความทรงจำสุดท้ายก็คือฉัน รักเธอเพียงคนเดียวอาจจะดูไม่ดีนะ ที่ตัวฉันเป็นอย่างนี้ อาจจะดูไม่เข้าที่ ที่ยอมให้เธอทำลายหากเธอลองมาเป็นฉัน นี่ก็คือหนึ่งเหตุผลที่ง่ายได้คือรักเธอเกินกว่าใจของตัวเอง จะให้ทำอย่างไรมากมายในใจฉัน มันรักเธอเพียงคนเดียวอาจจะดูไม่น่า ที่ตัวฉันเป็นอย่างนี้ อาจจะดูไม่เข้าที่ที่ยอมให้เธอทำลายให้เธอลองมาเป็นฉัน นี่ก็คือหนึ่งเหตุผลที่ง่ายได้คือรักเธอเกินกว่าใจของตัวเอ นี่ครับจบลงแล้วนะครับกับนะครับบทเพลง เพลงนี้นะครับ ก็เป็นเพลงที่ ดีนะครับเป็นความหมาย ที่ลึกซึ้ง พอสมควรนะครับ อยากจะให้ทุกคนนะครับ ได้ ฟังแล้วก็เอาไปคิดนะครับเป็นอุทาหรณ์นะครับ อุทาหรณ์อะไรก็ไม่รู้นะครับอยากจะพูดอะไรก็พูดนะครับตอนนี้มันเบลอๆครับตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับตอนนี้เวลาสามทุ่มสิบสองนาทีนะครับก็นะครับล่ำลากันไปตรงนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหกนาทีกว่านะครับเจ็ดนาทีนั่นแหละนะครับก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ทักทายนะครับกันที่ Facebook นะครับคิมมอนนะครับ search มาเลยนะครับ K I M เว้นวรรค M O N นะครับนะอยากให้อยากทักทายกันนะครับก็ search เข้ามาทางนี้นะครับ search มาเลย search มาเลยนะครับเจอกันแน่นอนนะครับที่นี่เลยนะครับที่ Facebook กันนะครับอ่ะ ยังไงต่อละทีนี้นะครับ ไม่วางเหรอนะครับวางดีกว่านะครับบ๊ายบาย